นี่หนูนายเด็กไปที่จะมาเป็นบาร์เทนเดอร์นะ
ลุงก็แก่เกินงานโรงเรียน
มีของตั้งเยอะแยะทำไมสนใจแผนที่
มหาสมบัติที่ไม่เคยถูกค้นพบ
ห้าพันล้านหน่อ
ซึ่งมันเป็นแค่เรื่องเล่า
ๆฉันไม่คิดแบบนั้น
เมื่อห้าร้อยปีก่อน ตระกูลฉันค้นพบมหาสมบัติเข้า แต่ถูกหักหลัง คนที่ออกค้นหามันต่างก็ล้มเหลว
บิดกุญแจสองดอกตามเข็มนาฬิกาพร้อมกัน ขอบใจมากนะนายเกือบฆ่าฉันแล้ว
ตามเข็มเหรอซัลลี่
มันก็ห้าสิบห้าสิบฉันก็เลยลองเสี่ยงดู
ก็เห็นอยู่
แต่การเดินทางมันไม่ใช่แค่เพื่อทอง มีบางอย่างที่มีค่ากว่านั้นกางเขนนี่มีประวัติที่น่าเศร้าต้องนองเลือดมากมาย
ผมมั่นใจว่าเพิ่งถูกเขาขู่ฆ่า งานนี้ไม่สวยแน่
อย่าโดนจับได้เลย
คุณกะจะทิ้งผมไว้ที่นั่น
ต้องมีสักคนเอากางเขนมาสิ
ไม่ เวรละ
ที่นายเชื่อว่ายังมีปริศนาสุดท้าย
คุณรู้จักแซมพี่ผมหรอ
นายไม่รู้ว่ากำลังร่วมมือกับใคร
ออกค้นหา
คุณปิดบังอะไรผมอีก
ล่าสุดขอบฟ้า
ผู้ชนะจะได้ทุกสิ่ง
ผ่าประวัติศาสตร์ห้าร้อยปี
พวกนั้นจะเอาเรือออกไปยังไง
ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก
เฮ้ย วางปืนซะเด็ก
นี่เอาอะไรมาแปะหน้า
ๆเดี๋ยวพอถึงวัยเหินนายก็ได้ไว้หนวดเองแหละไอ้หนู